สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU นครนายกนะครับ หลายข่าวลือบอกว่าผมตายไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ตายนะครับ แค่ไลฟ์แค่ไม่ได้ไลฟ์ไปแค่ 2 วันเองนะครับ แต่ว่ายังมีวิดีโอออกมาอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเราน่าจะได้ดูวิดีโอจาก น้าหมูบาสเกมเมอร์หรือว่าไปส่งคอมกับ Hybrid X เมื่อวานก็ไปถ่ายคลิปที่บุกบ้านลูกค้าที่พระราม 2 มานะครับ ดังนั้นเนี่ยใครอยากให้เราไปเยี่ยมชมที่บ้าน ใครที่เอาจริงๆผมมีโปรเจกต์ใหม่ที่คิดไว้คือถ้าใครมีแบบ ฐานะยากจนนะครับ ฐานะยากแบบไม่ได้ว่านะแบบอยากอัปเกรดแล้วแบบ จุดประสงค์ที่ได้เอาไปแล้วจะทำประโยชน์อะไรให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยผมยินดีนะ ผมยินดีมอบให้แต่เป็นเคส by case ไปนะครับ ลองส่งรายละเอียดที่น่าสนใจมาใน inbox ได้ว่าอยากได้คอมพิวเตอร์ใหม่เอาไปทำอะไร มีเหตุผลอะไรที่ สำคัญสำคัญแล้วอยากทำไม I have ถึงต้อง สนับสนุนในเรื่องนี้นะครับ ติดปัญหาอะไรตรงไหนลองพิมพ์มาเดี๋ยวเรา จะไปเยี่ยมคุณถึงบ้านถ้ามันไม่ไกลจนเกินไปนักละกันนะครับ ยังสั่งซื้อสินค้าได้ตามปกติฮะ <coughs> เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นขึ้นมา ออกมาแล้ว 10 กว่าเซตนะครับ เดี๋ยวจะออกมาทั้ง AMD ทั้ง Intel นั่นเองเนาะเหมือนเดิมโอนเต็มลด 3%เหมือนเดิมนะครับ ด้วยบริการหลังการขายจาก iHAVecPU นะครับ หลังบริการหลังการขายก็รู้อยู่เนาะมันก็สำคัญไหมมันก็สำคัญนะครับ มันก็สำคัญก็อย่างที่เห็นกันแล้วนะครับว่าทำมากี่ปีแล้วนั่นเอง 7-8 ปีก็ว่ากันไปนะครับ ทั้งแฟนเพจทั้งเว็บไซต์เว็บไซต์นี้ก็เปิดมา 3-4 เว็บไซต์นี้ 4-5 ปีแฟนเพจนี้ 8 ปีนะครับไลน์นู่นนี่นั่น Shopee Lazada Shopee Lazada นี่ประมาณตั้ง3 ปีนั่นเองนะครับผ่อนชำระได้ปกติใครอยากผ่อนใครอยากอะไรได้หมดแล้วกันฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด เครื่องหมายตกใจ notify เพื่อไม่พลาดทุกการไลฟ์สดของ iHAVecPU ตอนนี้ reach ในการเข้าถึงมันโดนลดจำนวนไม่รู้ว่าลดเพราะอะไรนะครับ ไลฟ์ทีนึงคนไลฟ์ คนดูเยอะ แต่ไอ้คนไลฟ์เพจเยอะแต่ว่าคนดูน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยปรับปรุงกันไปแล้วกันเดี๋ยวผมจะพาไปดู ตอนนี้ผมอยู่ที่นครนายกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่องโปรเจกต์ที่ลูกค้าสั่งรวดเดียว น่าจะประมาณ 250,000 ในมูลค่าของเครื่องรวมทั้งหมดนะครับ จะมีจอ มีเมาส์ มีคีย์บอร์ด มีเครื่องทั้งหมด อย่างอันนี้เป็นเซต Xeon นะครับ ทั้งหมด 10 เครื่องนะครับ 10 เครื่องรวดนะครับ จอ LG 24 นิ้ว MK 430 นะครับ 24 นิ้ว 75 Hz Panel IPS ถ้าใครอยากได้จอนี้ซื้อพร้อมเครื่องในถ้าใครไม่ซีเรียสในราคาแบบสเปคว่าต้องเป็น 144 Hz ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่คุ้มที่สุดในราคาที่ซื้อพร้อมเครื่องแค่ 3,200 บาทนั่นเอง 3,200 บาท 24 นิ้ว IPS 75 Hz นะครับ ไม่โค้งนะ เป็นจอตรงนะครับ รุ่นนี้โมเดลนี้นะครับ รวมถึง <coughs> power supply พวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น power supply ไม่ว่าจะเป็น mainboard heatsink SSD ทุกอย่างคูณ 10 หมด การ์ดจอนะครับ 1030 รวดเดียวนะครับ 10 ใบนะครับ เครื่องทั้งหมดเลยฮะ จากหนับโวตรงนี้ เคสหนับโว 2 4 6 8 10 10 เครื่องข้างในมีของทั้งหมดนะครับ ข้างในมีของทั้งหมดอย่างนี้ ก็ประกอบไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยอันนี้ของใหม่ทั้งหมดนะครับ อ่ะยกเว้น CPU ใช่นะครับ 2 4 6 8 10 10 เครื่องจบเรียบร้อยฮะ200,000 กว่าบาทนะครับ พร้อมจอพร้อมเมาส์คีย์บอร์ดเงี้ยก็แถมไปอยู่แล้วนะครับ แถมไปอยู่แล้ว รวมถึงอุปกรณ์ขายแยกต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันเนาะ Lazada Shopee วันนี้มีไปทั้งหมดนะครับ 30 37 หรือ 40 เครื่องนี่แหละ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกัน ว่าจริงๆแล้วงานที่เป็นงานโปรเจกต์นะครับ งานที่เป็นงานเหมาหรือว่าเป็นงานที่แบบราคาไม่แพงเครื่องละหมื่นกว่าบาทอะไรอย่างนี้ก็ทำได้ หรือว่าจะเป็นงานแยกที่มันค่อนข้างที่จะเน้น performance อะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง อย่างเครื่องนี้ประมาณ 50K นะครับ ประมาณ 40 ปลายๆนะครับ 40 ปลายๆถึง 50K กับเซตที่เป็นขาวตัดดำทั้งหมดนะครับ ชุดน้ำยังคงใช้สีขาวอย่าง Silverstone PF 240W นะครับ เคสเป็น <coughs> Corsair แป๊บนึงนะครับ <coughs> เคสเป็น Corsair 4000D ตัวปกติตัว Airflow ที่ผมไลฟ์สดบ่อยๆ นั่นเองคือ 4000D ตัว Airflow ตรงนี้นะครับ ของใหม่ทั้งหมดเช่นกันนะครับ ของใหม่ทั้งหมดประกันเต็ม 3 ปีนะครับ อันนี้เป็น 3700X นะครับ Ryzen 7 3700X 8 Core 16 Thread 4.4 GHz Turbo นี่คือ CPU ที่คุ้มที่สุดใน 8 core 16 thread ลองพิจารณาดูนะครับเมนบอร์ดเป็น Aorus B450 Aorus Elite V2 นะครับ จริงๆ แล้วตอนนี้มันอัปเกรดมาให้ เพราะตอนแรกมันยังไม่มี V2 นี่มี V2 เพิ่มมาให้ น่าจะใส่ Ryzen 5000 ได้โดยที่ไม่ต้อง Flash BIOS นะครับ ตัวใหม่นะครับ คือภาคจ่ายไฟมีให้เยอะนะครับ ไฟ RGB ตรงนี้เส้นแบ่งแถบเสียงตรงนี้ RAM นะครับ RAM เนี่ยเต็มๆเลยขนาด 32 กิกครับ จาก XLR8 ขนาด 8 กิก bus 3,200 เมกะเฮิรตซ์ผมใส่ 8 กิก 4 แถวตรงนี้นะครับไป 32 กิกปุ๊บเข้าไป ไม่มีไฟ RGB sync ดำแดงสวยงามนะครับ การ์ดจอเป็น Inno 3D Brutal by Nature ตรงนี้ RTX 2060 นะครับ 2060 ตอนนี้พอมีขายนะครับ พอมีขายนิดหน่อยทั้งขายแยกรวมถึงขายพร้อมเครื่อง มันมีให้เลือกระหว่าง Inno กับZotac แต่ว่าตัวนี้ต้องแจ้งก่อนว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ถ้าใครเล่นปรับสุดแบบ Full HD อะไรเงี้ย ผมมองว่า 2060 ยังเอาไว้เอาแบบยังโอเคอยู่ในระดับหนึ่งยังไว้ใจได้ อาจจะไม่ได้ผมอย่างที่ผมบอกทุกไลฟ์นั่นแหละครับ มันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหปี๊ดแบบ 150 เฟรม 160 เฟรม แต่มันเล่นได้โดยที่ไม่น่าเกลียดนั่นเองสำหรับ RTX 2060 นะครับ ของมีพร้อมประกอบอย่างเครื่องนี้ประมาณ 50,000 นะครับ ใครอยากได้ 3070 ก็ 40,000 กว่า อะไรประมาณนี้สมมุติให้ฟังนะครับ ว่าการ์ดจอมันแปลประมาณนี้ แต่ว่าถ้าอย่างนี้ถ้าเลือกเป็น 2060 ลูกค้าอาจจะได้ทั้งเครื่องเลยก็ได้ อันนี้ต้องลองชั่งใจดู แต่ผมมองว่า 2060 เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ชุดน้ำนะครับ 37X ให้ Prism Cooler มา แต่ว่าไม่ได้ใช้ก็จะเป็นตัว Silverstone PF 240W ตรงนี้ Premium All in One Liquid Cooler with ARGB นะครับ คือมีไฟ ARGB ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ปั๊มน้ำหม้อน้ำอย่างนี้สวยงามนะครับ M.2 WD Black ครับ SN 750 ขนาด 500 กิก 3430 อันนี้ก็ตรงปก เอ้ยไม่ใช่ตรงปกหมายความว่าใส่พอดีกับบอร์ด เพราะบอร์ดรับแค่ Gen 3 ตัวนี้ก็ใส่ Gen 3 ก็ปกติวิ่งเต็มปกติ Hard Disk Drive 1 TB นะครับ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ Power Supply เป็น Cooler Master MWE Bronze V2 700 วัตต์ 80 plus Bronze ตรงนี้สวยงามนะครับจบไปแล้วนะครับ เคสสามารถที่จะสั่งได้ Corsair 4000D Airflow เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีพอสมควรเลยดีกว่าฮะพอสมควรเรียกว่าพอสมควรดีกว่านะครับ รวมถึงนะครับตัวนี้เป็นเคส Cooler Master TD 500 Max นะครับ TD 500 Max ก็จะเป็นอย่างนี้ตัวยอดฮิตของ Cooler Master ถ้า Corsair ขาย 4000D Corsair รุ่นนิยมคือ 4000D ตัวนี้ก็จะเป็น TD 500 Max ก็จะขายดีนะครับ i9 1850K นะครับ B460MK นะครับ RAM 16 กิกการ์ดจอเหมือนเดิมคือ RTX 2060 WD Blue SN 550 ขนาด 500 กิกนะครับ แล้วก็ Hard Disk Drive 1 T เครื่องนี้ประมาณ 55,000นะครับ 55,000 ก็จบแบบ สบายๆ ชุดน้ำระบายความร้อนเป็นของ PC Cooler GI CX 240 ARGB ครับ ชุดน้ำ2ตอน 240 มม พัดลม 2 ตัว มีบล็อก มีไฟที่บล็อกอะไรประมาณนี้นะครับ รวมถึงถ้าแบบถูกกว่านั้นมีไหมนะครับ ถ้าถูกกว่านี้ประมาณ 30,000นะครับ 30,000 นิดๆนะครับ 30,000 นิดๆ 30,000 นิดๆจะเป็นตัว Coolman 190-1 อันนี้จะเป็นตัวชุดเคสที่แถม heatsink ระบายความร้อน เป็นชุดน้ำระบายความร้อนมาให้จากซึนามิตัว Coolman 1ตอนนั่นเองนะครับ i5 1400F sink เดิมมีไม่ใช้ใช้ตัวที่แถมมากับตัวเคส นี่ก็เย็นกว่าเดิมไป 10 องศาเหมือนกันนะครับสำหรับ Coolman 120 ตัวนี้ เมนบอร์ดเป็น Gigabyte B460M Gaming HD RAM 16 GB การ์ดจอเป็น MSI GeForce GTX 1660 Super Twin Force 7 นะครับ Twin Force 7 Turbo Design คือเป็นตัว Gaming X ตัวนี้หมายความว่ามันแรงที่สุดของ 1660 Super นั่นเองนะครับ เรียบร้อย SSD 240 GB ครับ จบนะครับ ถูกแพง แพงกว่าอะไรเงี้ยได้หมดนั่นเองนะครับ 3,000 ซีรีส์พร้อมไหมพร้อมประกอบไหม3080 3090 3070 3060 พร้อมหมดทุกอย่างนะครับ รวมถึง RTX 2060 ที่เป็นตัวเรือธงของตอนนี้ด้วย ใครที่ยังมองหาการ์ดที่มันคุ้มค่าคุ้มราคา พิจารณา 2060 ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไปรามอินทราก่อน ถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราคงได้เจอกันใหม่นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับ เดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์บ่อยเหมือนเดิมละ เดี๋ยวเราเจอกันวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ